ไข่ไก่เนี่ยผมเกิดมาผมก็เจอแล้วเราช่วยงานที่บ้านตั้งแต่จำความได้เลยครับคัดไข่ขายไข่หน้าบ้านไปส่งไข่ให้กับลูกค้าคือถ้าเรามีใจรักอยากกลับมาทำเนี่ยมันจะมีแรงในการทำสิ่งใหม่ๆแต่ว่าถ้าเราโดนบังคับต้องกลับมาทำนะผมเชื่อว่าอยู่ได้ไม่นานครับ ผมชื่อปอนนะครับอดีตวิศวกรโยธาปัจจุบันเป็นพ่อค้าขายไข่ครับชื่อว่าร้านบ้านไข่ฟาร์มตอนนี้มีทั้งหมดสี่สาขาครับ เดิมทีจริงๆธุรกิจขายไข่เนี่ยเป็นของพ่อครับคือพ่อทำอาชีพนี้มาเกือบสี่สิบปีแล้วก็เป็นวิศวกรอยู่ประมาณเกือบเกือบปีทีนี้พ่อก็คุยกับเราว่ามีความคิดว่าจะเลิกทำคือภาระหมดแล้วเราส่งเราเรียนจบจนเราทำงานแล้วแกจะลดขนาดธุรกิจลงหรือว่าจะเลิกธุรกิจตอนนั้นเราก็มองว่าจริงๆเราอยากกลับมาสานต่อแกไม่ได้บังคับอะไรเราหรอกเราอยากมาทำต่อเองเพราะว่าเราเห็นช่องว่างว่าเราอยากเปิดสาขาเพิ่ม เคยมีความคิดว่าเราไม่ได้อยากทิ้งธุรกิจนี้หรอกอนาคตเราอยากกลับมาทำอยู่แล้วแต่แค่จะช้าหรือจะเร็วแต่ณตอนนั้นคือโอเคมันได้จังหวะพอดีเรากลับมาทำแล้วเราก็มองแล้วว่าช่องทางในอนาคตเราอ่ะเราต้องการจะไปทางไหนเปิดสาขาเพิ่มขยายเข้าถึงลูกค้าปลีกมากกว่าที่จะไปเจาะตลาดลูกค้าส่งเจ้าใหญ่ๆครับปกติเราจะเน้นไปหาลูกค้าปลีกมองทำเลว่าจะเปิดสาขาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเราก็คิดมาสักพักหนึ่งแล้วก็คุยกับพ่อต้องมีใจรักว่าอยากกลับมาทำไม่ใช่ว่าโดนบังคับคือถ้าเรามีใจรักอยากกลับมาทำเนี่ยมันจะมีแรงในการทำสิ่งใหม่ๆต่อไปแต่ว่าถ้าเราโดนบังคับว่าแบบต้องกลับมาทำนะผมเชื่อว่าอยู่ได้ไม่นานครับเพราะว่าเราจะหมดไฟไปเอง ไข่ไก่เนี่ยผมเกิดมาผมก็เจอแล้วเราช่วยงานที่บ้านตั้งแต่จำความได้เลยครับตั้งแต่เนี่ยคัดไข่ขายไข่หน้าบ้านไปส่งไข่ให้กับลูกค้าแต่ว่าที่มันมีปรับตัวก็คือเรื่องการบริหารเงินแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ดูเรื่องหลังบ้านพอเรามาทำเองเราก็ต้องดูเรื่องบริหารเงินบริหารพนักงานบริหารสต็อกสินค้าพอเรามาทำเองเนี่ยเรามีความคิดที่เราจะเปิดสาขาเพิ่มเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่แล้วเพราะปกติคือเราทำแบบบ้านๆนะครับขายเองหน้าบ้านส่งลูกค้าแต่พอเราเปิดสาขาเพิ่มเราก็ต้องมีเรื่องระบบแล้วเพราะว่าเราต้องการจ้างพนักงานเข้ามาเราก็ต้องไปดูระบบพวกระบบ พี โอ เอส ระบบขายหน้าร้านวางระบบเองแล้วก็ไปหาทำเลในการเปิดสาขาอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ใหม่ถ้าเราทำเป็นทุกอย่างเนี่ยเวลามีพนักงานเข้าออกเราสามารถเทรนได้เองเราเข้าใจตรงนี้เนื้องานจริงๆเราจะสามารถอธิบายได้หมดไม่จำเป็นว่าแบบโหพนักงานเข้ามาใหม่ต้องมาเรียนรู้เองตั้งแต่แรกแต่นี่คือเราก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเทรนทุกอย่างเพราะว่าเราเข้าใจในตัวงานนี้ดีครับ สื่อออนไลน์ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายครับถ้ายกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนาะสมัยพ่อผมเริ่มทำเนี่ยแกขับรถเล่ขายไปคือเหมือนว่าเราอ่ะต้องเข้าไปหาลูกค้าเองแต่ทุกวันนี้สามารถเข้าหาลูกค้าโดยที่ไม่ต้องขับรถไปแล้วเราผ่าน Facebook TikTok ผ่านโซเชียลเพื่อให้ลูกค้ารู้จักตัวตนเราและทีนี้ลูกค้าก็จะมาซื้อไข่ซื้อของหน้าร้านเรา ช่วงแรกเนี่ยลูกค้ามาซื้อไข่ลูกค้าบอกว่านึกว่าเป็นร้านกาแฟครับร้านผมเนี่ยดีไซน์ร้านต้องสะดุดตาและร้านไข่ก็คือจะเป็นร้านมีโต๊ะตั้งไข่วางแล้วขายได้เลยแต่ผมมีความคิดแบบเราอยากลองปรับตรงเนี้ยให้ดูทันสมัยขึ้นก็คือตกแต่งร้านให้ดูกึ่งกึ่งแนวคาเฟ่เวลาลูกค้าขับผ่านก็ต้องมีสะดุดตาแล้วว่าเอ๊ะอันนี้ร้านอะไรพอเห็นว่าเป็นร้านไข่ก็เปิดใจเข้ามาอุดหนุนเราพอมาอุดหนุนเราเนี่ยสองความสะดวกสบายครับลูกค้าขับรถมาจอดซื้อแล้วไปได้เลยสามคือคุณภาพและราคาไข่สดรับประกันเลยครับแล้วก็เรื่องราคาเนี่ยเรามีทั้งราคาปลีกและราคาส่งทั้งแบบลูกค้าที่ซื้อนำไปขายต่อสี่ก็คือคุณภาพและบริการอยู่ในไซส์เดียวกันเป็นสิ่งที่ลูกค้าจะบอกปากต่อปาก ปกติเนี่ยเรามีสาขาเดียวก็คืออยู่ที่เนี่ยลำลูกกาคลองสองเราอยากขยายสาขาไปให้ใกล้กับลูกค้าเพื่อลูกค้าได้สะดวกมาจะได้ไม่ต้องมาที่สาขานี้เป็นสาขาหลักสาขาเดียวร้านของผมเนี่ยทั้งสี่สาขาเลยลูกค้าสามารถขับรถมาจอดหน้าร้านแล้วก็ลงมาซื้อได้เลยไม่จำเป็นต้องไปหาที่จอดมี inspire มาจากไดทูนี่แหละแต่ว่าอย่างของเราอาจจะต้องแบบไม่ถึงขั้นจอดรถเปิดกระจกแต่ของเราแบบต้องลงมาเอาหน่อยเพราะมันบางทีไข่มันมีน้ำหนักเยอะครับก็ต้องลงมาซื้อแต่ว่าโดยปกติลูกค้าลงมาซื้อเนี่ยไม่เกินสองนาทีครับลงมาซื้อหยิบไข่ไปสะดวกกับลูกค้าจริงๆกลุ่มลูกค้าก็คือไม่ไม่ได้ใหญ่ขึ้นลูกค้าเราก็อยู่บริเวณนี้แหละลูกค้าที่อยู่ไกลเขาก็คงน้อยที่จะเดินทางมาซื้อไข่ร้านเราแต่ว่าเราเปิดตรงนี้สาขาหนึ่งตรงนี้สาขาหนึ่งขยายแต่ละสาขาเพื่อให้ได้ปริมาณลูกค้าและปริมาณยอดขายที่มากขึ้นคือทำไงก็ได้ให้ลูกค้าแบบไม่ต้องไปไกลถ้าเรามีสาขาเดียวอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองใช่ไหมครับลูกค้าอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดอยากซื้อไข่เราขึ้นมาโหต้องขับรถมาเพื่อมาซื้อที่นี่แต่วันนี้เราไปเปิดสาขาที่คลองเจ็ดไม่ต้องมาไกลถึงนี่เลยไปซื้อสาขาใกล้ๆได้เลยทั้งคุณภาพเนี่ยเหมือนกันราคาก็เหมือนกันครับราคาจะแต่ละที่เนี่ยเหมือนกันทุกที่เลยใกล้บ้านลูกค้าที่ไหนไปซื้อที่นั่นคุณภาพและราคาเหมือนกันหมดเลยครับ search คำว่าบ้านไข่ฟาร์มเลยครับมันจะขึ้นมาทั้งหมดสี่สาขาแล้วลูกค้าดูได้เลยว่าสาขาไหนใกล้บ้านลูกค้าลำลูกกาคลองสองเนี่ยจะมีสองที่ครับก็คือตรงหมู่บ้านลินทองหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเส้นถนนเสมาฟ้าคามสาขาที่สามเนี่ยลำลูกกาคลองสี่ครับสาขาที่สี่ลำลูกกาคลองเจ็ดอยู่ในเส้นลำลูกกาหมดเลยครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันนะครับเป้าหมายเรามีได้นะครับในระหว่างเป้าหมายนั้นนะถ้าระหว่างทางเราไม่มีความสุขอะผมมองว่าสุดท้ายแล้ววันที่ถึงเป้าหมายอะข้างหลังเราเราไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรบ้างแต่ว่าเป้าหมายเรามีได้แต่ทุกวันนะที่เราใช้ชีวิตควรจะมีความสุขกับมันนะครับในทุกๆวัน เวลาเรามีความสุขสมองเราจะปลอดโปร่งเราก็จะคิดไอเดียใหม่ๆอะไรได้ที่แบบอยากจะทำนู่นทำนี่แต่ถ้าเราเครียดเราจะคิดอะไรไม่ออกเลยครับผมเคยเป็นแต่ถ้าเรามีความสุขสมองเราจะปลอดโปร่งคิดเนี่ยอยากเปิดสาขาเพิ่มตรงนี้ไอเดียตรงนู้นตรงนี้ใหม่อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ